ของผมเนี่ยเป็นของตัวอะตอมผสมกับตัว เอล ดับเบิลยู เจ อาร์ จะมี Legend Shinobi สามชิ้น แล้วก็ Overload สามชิ้น รองเท้าฉลาม แล้วก็หลัง Genocide แหวน Legend Golem นะ เท่าที่เห็นนะ อีสองพันเจ็ด ดิฟพันแปดกว่าๆมั้งนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู แต่ถามว่า ไหวไหมหรอ ไหว ถ้าลงดีบวกสิบจะดีกว่านี้ ถ้าลงดีบวกสิบแบบ จะโหดกว่านี้เยอะมาก แต่ว่าลงดีผมมันกึ่มๆไง ลงดีผมมันบวกสี่ไง มันบวกสี่เลยอะนะเดี๋ยวรอดูตอนผมเล่นแล้วกัน ที่เราจะได้โชว์ฝีไม้ลายมือ เอล ดับเบิลยู เจ อาร์ Sumo อย่างที่ผมบอกครับเล่น SUMO ต้องลงดีแม่นๆ เห็นไหมเนี่ยต้องลงดีแม่นๆ เล่น SUMO ถ้าลงดีแม่นนะ ผมบอกเลยว่า ไม่ว่าจะสายไหนก็ตามเราตัดได้หมด เราตัดได้หมดแล้วเราจะเก่งกว่าขึ้นมาโดยทันที แต่ถ้าลงดีกึ่ม แพ้ทุกสาย เห็นไหมเนี่ยลงดีมันเปิดช่องว่างนะผมเปิดช่องว่างให้เขาเมื่อกี้นะเขาก็เลยสวนซะหงายทิ่มเลยกู นี่ไงลงดีเฮ้ยคีผมแปดสิบกว่านะเว้ยทุกคนแม่งลงดีไปมันยังไม่ติดคีเลยหนังกึ่มจัดเห็นไหมลงดีแม่นๆเนี่ยเราเราโกงกว่าทุกสายเลย ถ้าเราลงดีแม่นเห็นไหมลงดีแม่นๆผมบอกเลย ถ้าลงดีแม่นนะ SUMO นี่มันคือสาย god หนึ่งสายเพราะมันลงดีแรงมาก แต่ว่าถ้าเทียบกับฮับผมชอบฮับมากกว่านะ ถ้าเล่นห้องแดงอะถ้าเทียบกันจริงๆอะผมชอบฮับมากกว่าเยอะ เพราะว่าฮับมันเล่นดีกว่าเยอะ SUMO ห้องแดงมันแบบมันเล่นยากอะแล้วแบบมันจะโดนด่าไว้ว่าดีแต่ลงดีดีแต่ลงดีใช่กูมีกูมี skill ที่มันดีอะอยู่แค่ท่านี้แหละท่าอื่นมันไม่ได้ดีมากนะครับ เราต้องลงดีให้โดนครับ ถ้าเราลงดีโดนเราคือ god แต่ถ้าเราลงดีไม่โดนเราคือกึ่มเราจะมาไว้เล่น SUMO เห็นปะต้องลงดีแม่นๆเว้ยลงดีแม่นๆผมบอกเลยว่าร้อนหมดอะถ้าเราลงดีแม่นอะอารมณ์แบบว่าอะไรวะประมาณนั้นอะอะไรวะประมาณนั้น ไม่บั๊กครับไม่บั๊กผมซ้อมมาเยอะใช่ครับไม่ซ้อมมาเยอะแบบกะจังหวะดีๆอะ SUMO คือ god หนึ่งสาย แล้วของหนักๆด้วย คืออาจจะมองว่าแบบโน่นนี่นั่น skill ผมบวกสี่นะครับ ลงดีผมบวกสี่เว้ยลงดีผมบวกสี่แต่ของผมหนักไง cri ผมสองพันเจ็ดร้อยหกสิบไง diff เนี่ยเกือบพันเก้าเลือดสองหมื่นกว่า cri แปดสิบสี่ทับร้อยสามสิบแปดก็คือของหนัก ของหนักนี่ก็ก็ก็ชนะไปครึ่งตัวละ แล้วเราเล่นให้มันดีอีกผมบอกเลยว่า ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครอยากสู้เท่าไหร่หรอก เล่น SUMO แล้วลงดีบวกสิบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเจอแบบ น่ากลัวเว้ยมันสยองอ่ะ มันสยองอะเวลาเจอ SUMO มันสยองเว้ยเพราะว่ามันแรง มันแรงแล้วมันหลบยากครับ หนึ่งในสายที่ผมเกลียดคือผมเกลียดสายซูโม่เว้ยผมถึงเล่น คือกูเกลียดกูเลยเล่นเพราะรู้สึกว่าแบบ เวลาเจอแล้วมันโลกอ่ะ เวลาเจอลงดีใส่แล้วมันโลกครับเวลาเจอลงดีแรงๆอ่ะเราแบบฮะอะไรอย่างนั้นมันโลก ผมมาเป็นหนึ่งคนที่เจอซูโม่แล้วโลก ถ้าสังเกตจากเมื่อวานที่ผมเล่นตัวตอมอ่ะแล้วผมเจอซูโม่ผมโลกจัดเลยผมโคตรโลกเลยผมกลัวซูโม่เว้ยลงดีมันมันมันตัดได้ทุกสายเลยลงดีซูโม่ ลงดีแม่นๆครับเล่นซูโม่ฝึกลงดีเยอะๆฝึกจับ ถ้าลงดีไม่ได้ก็ฝึกจับด้วยแล้วฝึกหลอก skill เล่นซูโม่มันจะมี skill อื่นเราหลอก skill ได้เว้ยเล่นซูโม่เราหลอกว่าเราจะขึ้นดีเราหลอกว่าเราจะดีดีๆเราหลอกว่าเราจะซ้ายดีแล้วเราก็ลงดีแรงๆใส่เขาเขาล้วนหมดอะใครก็ล้วน เจอซูโม่อะล้วนหมดอะ ตายปะเนี่ย โอ้โหตายดีรออะไรอะ ดับสลายกลายเป็นไอที่เพื่อนกลัว เนี่ยแหละวัดตรงนี้แหละเจอสายแบบเนี้ยสู้ยากเจอ speed อะเพราะว่ามันไวเว้ยซูโม่มันช้าเว้ยข้อเสียมันคือมันช้าเว้ยมันช้า ผมไม่ถอดลงดีหลังนะบางคนเล่นซูโม่ถอดลงดีหลังผมไม่ถอดผมชอบ ผมชอบเอาไปใช้แบบจังหวะ surprise motherfucker เรียบร้อยตายเลย เรียบร้อยลงดีออกเลยเห็นปะกดออกเลย กดออกเลยรู้ไงว่าตัวเองตายเมื่อกี้นะ อันนี้เจอฮับครับเจอฮับต้องระวังหลังดีกับขึ้นดีครับเราต้องลงดีเขาให้โดนก่อนก่อนที่เราจะโดนเขาลงดีหรือว่าโดนเขา combo เนี่ยจับได้ครับจังหวะนี้จับได้แล้วสกิดหนึ่งทีเราจับได้ครับลุ้นว่ามึนไหมไม่มึนก็เล่นต่อ เนี่ยโดนแล้วเนี่ยเห็นปะหลอกหลอก skill ครับเมื่อกี้นี้หลอก skill เนี่ยจับได้ จับแล้วขึ้นมาแล้วแล้ววนก่อนหนึ่งทีถ้ามึนก็ค่อยไปลงดีครับ ลงดีแม่นๆสวย ลงดีแม่นๆนะครับคือแบบ หาจังหวะดีๆครับผมก็สอนไม่ได้เว้ยเรื่องพวกนี้มันต้องเป็นประสบการณ์แล้วกันเราต้องใช้ประสบการณ์ สวัสดีครับนักบิด วาย ทู เค ไม่ใช่กูละ เนี่ยไงโดนเลยเห็นปะ ถ้าลงดีแม่นๆมันโดนหลายทีครับ เรียบร้อยกูแตก ดีครับพี่ชายผมสวัสดีครับ ลงดีไม่โดนจับไม่ได้เล่นต่อครับเล่นใหม่ตั้งใหม่เลยถ้าเราไม่โดนเรารู้ตัวแล้วครับเราต้องเนี่ยผมลืมถอดท่านี้ออก เนี่ยจับได้มึนมึนมีโอกาสตายครับมึนมีโอกาสตายเลยโอเคสวย นี่ไงเรียบร้อยตึงตึง เอฟ ซี เลยครับเสียเอ้ยเกินไปแต่ซูโม่ต้องบอกว่ามันเป็นสายหลักของผมถ้าเทียบฮับกิโดซูโม่ผมเล่นซูโม่มากกว่าฮับ ผมเล่นซูโม่มากกว่าฮับเพราะว่าสมัยที่ผมเล่นแบบ ที่ผมที่ผมเล่นตลอดที่ผมเล่นไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนก็ตามอ่ะผมเล่นซูโม่เว้ยผมเป็นคนที่เล่นซูโม่ผมเป็นคนที่เล่นแต่ซูโม่ประมาณนั้นแต่ถามว่า เวลาเจอคนเก่งๆจริงๆมันผมเลือกฮับดีกว่าฮับมัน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 มี skill ที่จะต่อกรง่ายกว่ามันมี skill ที่จะเล่นแบบเล่นได้ดีกว่าซูโม่เว้ยเล่นซูโม่แม่งแบบแม่งเล่นยากเว้ยผมบอกตรงๆเป็นสายเนี่ยมันเล่นยากเว้ยเพราะว่ามันแบบ skill มันช้าแล้วก็ต้องใช้คำว่ามันแบบมันโดนสวนง่ายครับถ้าเจอคนที่แบบที่เขาแบบเป็นๆหน่อยโหผมบอกเลยว่าสวน skill เราตายห่าตายโหง มันมันแบบมันดีซูโม่มันดีต่อการลงดันนะใครที่ลงดันใครที่แบบเล่น war เล่นแบบเล่น พี วี พี ห้องฟ้าบ่อยๆนะ ซูโม่มันดีครับซูโม่มันดี skill ถ้าบวกสิบนะผมว่าลงดีทีเดียวมีโอกาสตายอ่ะถ้าบวกสิบเพราะซูโม่น่าจะเป็นสายที่ลงดีแรงสุดละ น่าจะแรงสุดละ เพราะว่ามันมีดีแค่ลงดีจริงๆนะซูโม่อ่ะ มันเป็นสายที่แบบถ้าไม่มีลงดีคือแบบเหมือนควายอ่ะพูดตรงๆมันต้องมีลงดีไว้ซูโม่อ่ะ อุ้ยเขาแม่นจังอ่ะ เห็นว่าเจอคนเป็นๆหน่อยกูเหมือนควายตัวนึง <laughs> โอ้โหโดนเสือเลือดกระบดหลอด ซิท่าเร็วไกลอืมใช่ครับ ซูโม่สีอะไรดีครับผมเล่นสีสีฟ้าครับ ผมเล่นซูโม่ street เพราะว่ามัน มันมี skill ที่ต้องการใช้ครับ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมลงดีไม่โดนมันคือโดนสวนเลยเว้ย นี่ไงต้องลงดีแม่นๆหน่อยลงดีแม่นๆลงดีแม่นๆลุกขึ้นมา ลงดีแม่นๆอุ้ยไม่โดนได้ไง อุ้ยไม่ชี้ชี้กูแปดสิบสี่กูขอร้องล่ะ ชี้กูแปดสิบสี่เพื่อน ชี้แปดสิบสี่เฮ้ย สิบสิบหกเปอร์เซ็นต์น่ะที่โอกาสจะไม่ชี้อ่ะ กูไม่ชี้บ่อยมากเลย เฮ้ยโอ้โหผมไปผมไม่กดลงดีถ้ากดลงดีโดนเลยนะเมื่อกี้นะ กูโง่เกินว่ะ กูว่ากูต้องกลับมาเล่นบ่อยๆแล้วไอ้เหี้ยพักหน่อยเรื่องเที่ยวเนี่ย อืม เรียบร้อยผมตายอืแต่ว่าแบบ ดีละตัดเขาได้ขนาดเนี้ยต้องมาดูที่เพื่อนแล้วว่าเพื่อนจะไหวไหมคือผมตัดเขาได้เยอะมากนะเนี่ย อืม skill แม่งบวกสี่ไงถ้า skill บวกขึ้นมาหน่อยน่าจะตัดได้เยอะกว่านี้ครับแต่เขาไม่น่าตายหรอก โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนกูโอ้โหความหวังของหมู่บ้านเฮ้ยผมหวังพึ่งใครได้บ้างเพื่อนผมหวังพึ่งใครได้บ้างเพื่อน for team ดับเบิลยูไหม for team for team โอ้โห เหี้ย กูหวังพึ่งใครได้บ้าง ผมขอร้อง สู้เขาไว้มิก มิกสู้เขามิก มิกสู้เขา มิกสู้เขามิก มิกสู้เขามิก มิก มิก หมดแล้วที่กูทำมา สวย สวย สวยมิก สวย สวยมิก สวย สวยมิก เฮ้ย อย่าดูถูกเพื่อนแต่กูแอบใจหายเลย เลือดมิกกูเหลือเท่านี้ เลือด เลือดมิกกูเหลือเท่านี้ เลือดมิกกูเหลือเท่านี้แบบแบบโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครดูถูกเฮ้ยตบปากเองอื้อ พวกมึงกด Q ไง ถ้ากด Q ซูโม่มันบั๊กมึงเรื่อยๆอ่ะ มึงต้องกด A เว้ย เจอคนโหดอีกแล้วลืมถอดท่าวิ่งอีกแล้วกู เรียบร้อย ลงดีหลังมีประโยชน์นะครับ จังหวะปิด damage นี่คือมีประโยชน์มาก ผมโดนเขาเล่นหนัก โอ้ combo โหดมากเลยยอมเลย ไม่เป็นเฮียแล้วกด Q ไม่ได้ครับพี่น้อง อ๋อ สวริเนโกะ เล่นยากครับเขาเล่นเก่งอ่ะผมต้องเอาตัวตอมมาเล่นนะถึงจะสู้ได้ถ้าตัวนี้สู้ไม่ได้หรอก คือสู้ได้ต้องเลือดเต็มครับแต่ถ้าเลือดอย่างเงี้ยผมมั่นใจว่าผมสู้เขาไม่ได้เขาเล่นเก่ง แต่แล้วไงอ่ะไหวหมดอ่ะ กูไหวหมดอ่ะกูไหวหมดแน่กูพูดไปงั้นแหละกูไหวแล้วกูไหวเออ โอเค เอาบ้าง อย่าเพิ่งถ่วงเวลาก่อนให้เลือดเขาเพิ่มน้อยๆขอถ่วงเวลาก่อนเดี๋ยวกูขอถ่วงเวลาก่อนนะทุกท่าน นี่แน่ โอ้โหถ่วงเวลาก็เฮียละ เพื่อนเลือดเหลือเท่านี้นะเพื่อนเพื่อนเลือดเหลือแบบ แค่นี้แค่นี้เพื่อน ขอข้อเดียว ถาวรครับถาวร เพื่อนขอหนึ่ง combo หนึ่ง combo ตายแน่นอนเพื่อน
ไฮฮัลโหล อยู่ไหมนี่
ฮัลโหลครับแป๊บนึงนะครับผม stream อยู่ในเพจอะ ครับผม stream อยู่ในอยู่ใน YouTube ครับ
พี่ขอโทษครับขอโทษครับ
กูเล่นเพื่ออะไรวะเกมเนี้ย เล่นเพื่อร้อนอะ อ่ะทุกท่าน เก็บสามหน่อยแล้วกันไหมพูดมาก็คอแห้ง วิ่งมาอย่างนี้โดนผมนะถ้าวิ่งแล้วไม่หยุดไปกินนะโดนนั่นน่ะ ถ้าแน่มาเด้ เรียบร้อยถ้ามึนตายเลยครับถ้าไม่มึนก็ไปวัดกันต่อ โอเคโดน นี่ไง ใช้ skill ของ SUMO ให้คุ้มค่านะเล่น SUMO อย่าคิดซะว่าสับแต่ลงดีลงดีลงดีนะ คือลงดีแม่นนะถูกแล้วลงดีแม่นนะถูกแล้วถ้าคุณคิดว่าลงดีโดนคุณกดเลยแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณลงดีไม่โดนคุณอย่าเพิ่งกดไว้ลงดีอ่ะมันเป็นการเปิดช่องว่าง วนไม่ได้ครับ SUMO วนไม่ได้ วนไม่ได้ครับ พี่ใช่ครับผมเล่นเกมจนปิดเลยครับเติร์ฟที่แล้วผมเล่นจนปิดเลย ผมวินัยวิวินัยวินัยตอนประกาศเลิกก็คือเลิกเลยแต่ว่าอยู่จนปิดนั่นแหละอยู่จนประกาศเลิกนั่นแหละ โอ้โหไม่คิดว่าจะลงดี เรียบร้อยแรงมากโคตรแรง แรงจริงนะจังหวะแบบ ลงดีก็แรงแต่ว่ามันบวกสี่ไงมันบวกสี่ถ้าผมว่าถ้าลงดีบวกเก้าบวกสิบเนี่ยผมว่ามันจะแรงกว่านี้มากๆเลยแต่ว่าแค่นี้มันก็มันก็เห็นผลละสำหรับ SUMO ผมก็รู้สึกว่ามันแรงเท่าพอๆลงดีฮับเลยเนี่ย พอๆลงดีฮับเลยแม่งแรงจัด แล้วผมเล่นสักครู่ พี่ปิมยังไม่เลิก รับคนเข้ากิวรับครับติดต่อมาติดต่อมาทางแฟนเพจครับ จริงๆก็รับอยู่ตลอดแหละสวัสดีครับเตี่ยวโอเรียกโอก็พอครับน้อง ดีครับเรียกโอเฉยๆก็ได้ไม่ว่ากัน เป็น แอล โอ แอล ผมเป็นนะผมเป็นนะ เค โอ แอล ผมเป็นนะ ดีครับดีครับน้องนนท์ รหัสเซิร์ฟเก่าผมยังอยู่เลยครับผมไม่ได้ขายอะไรเลย ผมไม่ได้ขายอะไรนะผมบอกไว้ก่อนเลยผมให้ของมันตายไปกับเซิร์ฟเลยครับ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไปครับอยู่บ้านกูไม่เคยไปเลยต่างประเทศอ่ะ รับสายฟาร์มส่งเหรียญแก๊งไหมครับ ถ้าส่งจริงๆอะรับ ต้องการมากเหรียญแก๊งอะ ต้องการมากแต่ต้องส่งแก๊งจริงนะไม่ได้ส่งเปล่าๆนะก็รับรับซื้อนี่แหละแต่อาจจะถูกกว่านอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ลุกขึ้นมาแค่นั้นแหละที่ต้องการ อืม ยังมีคนเล่นเล่นอีกเหรอเซิร์ฟ จี จี มันปิดไปแล้วมันเล่นไม่ได้แล้ว แสงสีเขียวๆเหลืองๆเรือลูกแก้วไงใช้ของอะตอมปนกับของเอลไงมันเลยเป็นแสงสีนี้ ส่งประมาณวันละเท่าไหร่คิดเป็นยอดรายอาทิตย์ละกันไม่เอาวัน คิว โดนดิ เป็นไงล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Eagle Eye Eagle Eye ก็เฮียแล้วไม่ใช่ละในเรื่องคุรุโกะเขาเรียกว่าอะไรวะ Emperor เออ Emperor skill สีเหลืองบวกสี่ บวกสี่ก็เพียงพอละ ปาร์ตี้ริมสระไอ้เหี้ยไม่น่าอ่านเลยกูชื่อมึงนี่น่ากลัวมากด้วย คนพอก็สู้ๆประมาณนั้นครับ ลงดีแม่นมาก เอ้ย ผมบอกเลยว่า SUMO วิ่งบักง่ายมากนะมันมีท่าจับเนี่ย โอ้โหโอเคเฮีย หนังกึ่ม เอ็ม สามสิบผมไปแล้วอืมไม่รู้ว่ะ เอ็ม สามสิบมันก็น้อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูไลฟ์แล้วเนี่ยไลฟ์แล้วเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่มาหรอกดูกูก่อน เฮ้ยจริงๆนะกูก็เล่น SUMO โหดนะเว้ยทำไปเล่นไป โคตรแรง อือหือ ไหมบอกอือหือ skill บวกสี่แม่งโคตรแรง คิดว่า M จะขึ้นหนึ่งร้อยไหมยากครับยากยาก เห็นสาวไปด้วยหลายคนเมียเมียน้องๆทั้งนั้นครับ ผับ G P C K D ไม่รู้เลยจำไม่ได้สิบสองมั้งครับ เห็นบอกพี่โอคออ่อนจริงไหมครับมันต้องมาลองโดนกัน ต้องมาลองโดนกัน พี่โอ เมอร์ไลออนไอ้เหี้ยเต้กูเกลียดมึง แบบ ทั่วไปเลยครับไว้ผมจะมานั่งอธิบายแล้วกันมันต้องเปิดแผนที่วอลครับ อะตอมใช่ไหมครับ อะตอมมันก็ไม่น่าอายุเยอะสุดนะมันมีคนหนึ่งอายุเยอะสุดอะวันนั้นอะ แขนจัดเลยบอกว่าไม่เข้มหรอกไม่เข้มหรอกเอากูน็อกเลยไม่เข้มหรอกอะ อย่าเขาเล่นเก่งมากกูแตกโอ้โหกดคิวไม่ได้ด้วย เออ โอ้โหเกือบแตกยังรอดเฮ้ยเล่นเก่งมากเลยนะเราอะ ได้ได้ได้ อาตอมกับพี่ใครรอกว่ากันครับอาตอมรอกว่า เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่มึนได้ไงอะ เฮ้ยอาจารย์เฮ้ย เฮ้ยไม่มึนได้ไง เฮ้ยอะไรอะ มันไม่มึนได้ไงอะ โอ้โห หนังเกิม หนังเกิม ไม่